มาเก็บ ดอกแคฝรั่งค่ะเพื่อนๆกำลังออกเยอะมากเลย
กำลัง ตูม
เอาไปแกงส้ม เอาไปเจียวไข่ ลวก จิ้มน้ำพริก อร่อยมากค่ะ ดอกแคเยอรมัน โอ้หอมฉุยเลยค่ะ หอมหอมหอมเย็นเย็น ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอัคคาเซียนค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเอาดอกไปทำน้ำหวาน
หอมชื่นใจเนาะ
ผึ้งชอบมาตอม
เก็บผลไปเนาะบานมั่งตูมมั่ง
สวยเนาะพี่เนาะ
อย่า
มีทั้งป่าเลย ไปที่ไหนก็มีแต่ ดอกแคฝรั่ง งามมากสวยมาก หอมมาก
หอมชื่นใจ
หอม หอมมากพี่
ดอกแคฝรั่งเอาไปแกงส้มชุบแป้งทอดทอดไข่
ของโปรดค่ะของโปรดเลยเนี่ย
กินน้ำพริกสิจ้า จึงได้สะได้สวย บ้านน้องใจรำใจรวย มีแต่กุ้งกระพอโอ้ยดอกมากสวยงามหอมหอม
อยู่ข้างบ้าน
ชื่นใจ ชินนี่พามาเก็บอีกแล้ว หากิน
ธรรมชาติค่ะ
หาของป่ากินตามธรรมชาติจ้า
อยู่อย่างคน หมดกำลัง อยู่ใจกลางของความเหนื่อยล้า อยากมีใคร เข้ามาให้กำลังใจ ขอแค่เพียงเสียงที่ห่วงใยโทรหา แม้นถ้าหากว่ามาด้วย